ครับสวัสดีครับสามยอดอุดรธานีครับหรือช่างตุ้มนะครับ วันนี้นะครับผมประกอบเครื่องรุ่นแซมแปดพัท โฟร์ อิน วัน เพิ่มขึ้นอีกนะครับเนี่ย ประกอบ ของมาถึงเมื่อวานนะครับ เครื่องตัวนี้มันหมดนะครับผมก็จะประกอบไว้ไป ซ่อมเครื่องเพิ่งกลับมานะครับ ก็ เครื่องรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นตัวท็อปของร้านนะครับที่ผมลงคลิปอยู่ประจำ นะครับ ก่อนผม ก่อนผมจะตั้งนะครับ ผมจะตั้งให้ให้ได้ทุกจุดเลยให้เครื่องเงียบที่สุดนะครับ ก่อนที่ผมจะประกอบชุดต่อไปเพิ่มนะครับ เอามาฟังเสียงเครื่องกันครับเครื่องเดินยังไง นะครับ อีกฝั่งครับฟังฟังฟังบทกัน ครับเครื่องจะต้องเดินเรียบอย่างนี้นะครับทุกตัวนะครับก่อนที่ผมจะประกอบอะไรเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็จะมีชุดร่อนบนแล้วก็ ชุดร่อนหน้า แล้วก็แต่งแกนสีข้างในอีกครับ เมื่อกี้นี้นะครับผมไป บ้านบุญมีมานะครับมันบุญมีอำเภออำเภอทุ่งใหญ่นะครับ อ่า อ่ะเห็นหัวตัวนี้ไหมครับเป็น ตัวนี้นะครับ ผมจะเอามาลูกค้าจะให้เอามาดัดแปลงใส่ ชุดพัดลม บด บด บดแกลบนะครับจะให้สีครั้งเดียว ให้มันให้มันบดออกมาเลยเหมือนรุ่นตัวท็อป เพราะว่า อะไรตัวนี้ผมเข้าแล้วนะครับ ชุดชุดพัดลม ชุดพัดลมตัวนี้ใหญ่นะครับแล้วมันก็จะบดออกมาด้วย ชุดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างในนะครับจะเป็นชุดฟันบด ที่ที่ได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊กตรงเครื่องตรงนี้นะครับเป็น ระบบ เตะ บดละเอียดของ แกลบที่ออกมานะครับมันถึงจะได้เป็นลำอ่อน ส่วนเครื่องตัวนี้ส่วนหัวตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมทำเสร็จ แล้วเดี๋ยวผมเทส เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับจะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปครับ ก็ทำอันเคสนี้น่าจะทำยากอยู่นะครับ เพราะว่ามันจะได้ดัดแปลงอีกเยอะ ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบเครื่องนี้ไว้หน้าร้านก่อนครับเผื่อลูกค้าเข้ามานะครับ ครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ